นะครับ บรรยากาศเพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังอิหยัง
ตึกกะดุ้ง ยอสะดุ้งขึ้น
ย่างไปตรง ยอกระดุ้ง อุ้ย ลมวีวี
บ่ค่อยได้เนาะ
ยังแล้วแต่จังหวะ ยืนนี่นี่แหละ นี่นี่นี่ยังมาพี่ อืม นี่ เอาบรรยากาศ พู้นทางพู้น
อืม ต้องมอเตอร์ไซค์เนาะไปทางนั้น
อืม
ได้อยู่บ่คะ
ได้อยู่บาดได้ก็ได้ ส่วนมากมันบ่อยากได้
<laughs>
<laughs> บรรยากาศนะครับพี่น้อง นี่ พู้นผู้เพิ่นกำลังนั่นอยู่ฝนตกมื้อนี้ เพิ่นมาตึกกระดุ้งหลายอยู่ครับ บรรยากาศบ้านเรา
อ้าวปลิวไปเบิดแล้วของคุณน่ะ อาบ้อนก็เฮ็ดจั่งใดอ๋อ มันมา มันมาจั่งซี้เด้ ของแต่เฮามันปีน
พู้นเพิ่นพากันไปหาปลาทางพู้น
แห่เรือบ่ทางนั้น
เออ
ใส่มอง นี่พี่น้อง ต้องมาเบิ่งเพิ่น เพิ่นกำลังยอ อย่าไปอีก โอ้ ผักกะเพรา นี่กำลังยอแล้วครับ ยอแล้วยอแล้วเป็นแผลเพิ่นบ่นั่น อืม พู้นน่ะ นี่ก็ยอขึ้นคือกันครับทางนี้ก็ได้ นี่ครับ ป๊าด บรรยากาศ ฝนตกยอกระดุ้งเนาะพี่น้อง
เขาเอิ้นน้ำเชี่ยวบ่
น้ำบ่เชี่ยวแหล้วปากท่อ น้ำก็ไหล ไปพู้นทางพู้น นี่ครับพี่น้อง สุดมาเบิ่งเพิ่นตึกกระดุ้ง <laughs> เอ้า แล้วหันมา หันมา <laughs> แลงแลงจักหน่อยพู้นล่ะติ
อืม
เป็นร้านไผร้านมันเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ พู้นมีฮอดเปลแขวนอนบัดไปทางพู้น หลบฝน อื้อ บรรยากาศ ตึกกระดุ้งในยามบ่ายบ่ายแลงแลงเบิดมื้อก็ได้ พี่น้อง พู้น โอ้ ทางพู้น มาอีกแล้ว เป็นจังหวะจังหวะไป แม่ <laughs> เสียงฝน นี่ได้บ่น้อ โดดอยู่บ่ โดดอยู่บ่
โอ้
พู้น นี่พี่น้อง อย่าเข้าไปใกล้ๆอยู่หั่น ขี้ตมมันหลาย อืม ปลาซิวปลาอันหยังวะ ปลาขาวปลาหยังนั่นนะ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศตึกกะดุ้ง เอ้า เพิ่นนี่ได้แล้ว เอ้า กำลังนี่กำลังขึ้น นี่ขึ้นมา พู้น โดดอยู่บ่ โดดอยู่บ่
ได้ปลาซิวบ่
เออ ปลาพวกปลาซิวปลาหยังนี่ล่ะ ปลาขาว ปลาดอกแก้วไปจั่งซั้นล่ะ อ่า
เป็นปลาอิหยังคะแม่
อันปลาดอกแก้วหั่นน่ะ
อ๋อ
อันนี้บันคันมันมาได้ก็ได้หลาย
อ๋อ <laughs> ได้หลายอยู่ค่ะ
เป็นหมู่ เป็นหมู่ มาเป็นหมู่ เอา โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พอหอมปากหอมคอ
<laughs>
มื้อนี้ก็พอหอมปากหอมคอเอามาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับ บรรยากาศบ้านเราเนาะ ฝนตกเพิ่นก็มาตึกกะดุ้งครับพี่น้อง ยอ ยกยอนี่แหละ เอามาฝากต้อนพี่น้องคือเก่าคือเดิม เช่นเดิมเช่นเคยครับ พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ